บ้านของฉันปลูกติดกันกับฝันเชิงภู ลมหนาวเมื่อยามเช้าตรู่เมื่อดูนกสุกหนักหนา มีทานน้ำน้อยไหลเชิงภูคู่เคียงบ้านนา ดอกไม้ไว้ลมไปมา สั่งลาเด็ดดอกร่วงงาย ผ่านทุ่งดอกไม้ เพียงรายชูช่อคลอเคียงหวานเด็ดสำเนียงไม้เรียงเสียงหวานพรึกไพร สั่งลาสายลมชูช่อล้อความอ่อนไหว วันคิดถึงใคร ในใจดอกไม้ปลายนา ที่นี่ไม้เรียงหวานเสียงสำเนียงดอกไม้ เขาสูญกว้างไกลล้อมใจล้อมไพรพฤกพรม บอกเทวดาฝากบ้านฝากรักฝากลม ฝากไพรพฤกชม สายลมแสงแดดแสงดาว ให้บ้านของฉันปลูกติดกันกับฝันเชิงบู อยากให้เธอหันเลี้ยวดูปกภูปกป้องปกฟาน บ้านทุ่งดอกไม้ แห่งตายดอกไม้หนาวสั่นเพราะคนที่ไม่รักบ้านฉันไม่ต้องการที่นี่ไม้เรียง ที่นี่ไม้เรียงหวานเสียงสำเนียงดอกไม้ เขาสูนกว้างไกลล้อมใจล้อมไพรพฤ พรม บอกเทวดาฝากบ้านฝากรักฝากลม ฝากไพรพฤกชม สายลมแสงแดดแสงดาว ให้บ้านของฉันปลูกติดกันกับฝันเชิงภู อยากให้เธอหันเลี้ยวดูปกภูปกป้องปกปากัน บ้านทุ่งดอกไม้ แห่งตายดอกไม้หนาวสั่นเพราะคนที่ไม่รักบ้านฉันไม่ต้องการ ที่นี่ไม้เรียง
ครับพี่น้องครับนั่นคือบทเพลง ที่นี้เข้าซุนหรือว่าที่นี้ไม้เรียง นะครับซึ่งเข้าซุนก็อยู่ที่ตำบลไม้เรียงเพราะฉะนั้นศิลปิน ยุธ ขาจร
ครับ
<laughs> ก็ได้ร้อยเรียงเรื่องราวนะครับด้วยจิตวิญญาณแห่งความเป็นตัวตนเพราะเป็นคนตีเกิดตีตีนเข้าซุนและก็รู้เรื่องดีตั้งแต่ในวัยเด็กๆนะครับเกิดทัน
ใช่ครับ
ในวัยเด็กมาถึงตอนนี้ก็ถือว่า
ครับ
ได้เผยแพร่ความเป็นตัวตนของมันเอง
ถูกต้องคืออย่าพูดศิลปินก็ได้เพราะผมเป็นคนชอบเก็บเรื่องราวนะ <laughs> รายละเอียดมาว่าแต่ว่าโดยป้านอาจจะเป็นก็ งานเขียนมั่ง
ครับครับครับ
ภาพถ่ายมั่งแล้วก็ส่วนหนึ่งก็เป็นเรื่องของทำนองเพื่อให้น้องๆรุ่นหลังได้สืบ ว่าเจตนารมณ์ที่เราเคยทำไว้ครับเพื่อให้ก็สู้ยังได้รู้เป็นที่รู้จักของคนทั่วไป
ครับครับ คือเราบันทึกประวัติศาสตร์เรื่องราวไว้ให้เป็นในรูปแบบของเสียงเพลง
ครับ ถูกต้องครับผมคืออย่างน้อยก็คน รุ่นหลังหรือแต่ได้ตามไปนี่ว่าอ๋อมันเป็นที่มาเป็นอย่างนี้เพื่อได้สืบสานที่ผมได้ทำตั้งไว้แค่นั้นเอง
ครับ ครับครับผม
เกิดใจปามาที่ตั้งไว้ครับ
ครับโอ้ลืมถามส่วนตัวนิดหนึ่งว่าตอนนี้ หลักๆแล้ว มีอาชีพทำอะไรอยู่
ผมอ๋อผมจริงๆผมเป็นคนที่เกี่ยวกับทำเกี่ยวกับทัวร์อยู่แล้ว
<laughs> อ๋อ
เกี่ยวกับเกี่ยว booking ตัวจองตัวแล้วก็อาจจะทำเกี่ยวกับการเดินทางเป็นหลัก
อ๋อถึงว่า
นะครับแต่เพื่อนๆที่ว่า
มองอะไรก็เกี่ยวกับเรื่องการเดินทาง
การเดินทางแต่ถ้าเพื่อนๆสนใจหรือว่าจะสอบถามข้อมูลในการจองตั๋วนี่ก็เข้าไปที่เพจ
ตอนนี้ทำอยู่แค่ไหนอ่ะ
Black Box Ticket ชื่อร้านนะครับเข้าไปเว็บไซต์ก็ได้ Black Box Ticket นี้
อ๋อ
พิมพ์ตามตัวเลยก็ได้หรือพิมพ์ได้แต่ก็ได้ที่บางกะปิครับผมอยู่ในห้างจะจองตั๋วเดินทางไปเหนืออีสานใต้ได้หมดพูดยังไง
ครับครับ ครับ อ๋อ ก็ ขึ้นรถลงเรือไปเหนือลงใต้ขึ้นรถลงเรือไปเหนือลงใต้
ได้หมด เนี่ยลองใต้ได้ครับผม
ยกเว้นดาวอังคารนะครับไม่รับจอง
<laughs> ครับผม
ไป ไปห้าหยุดค่าจอดได้ที่อยู่ในห้างนี่นะ
ได้ครับ อยู่ในห้าง Happy Land Center
อ๋อ
อยู่ตรงข้ามเดอะมอลล์บางกะปิ
แฮปปี้แลนด์เซ็นเตอร์
อยู่ชั้น2นะครับ
อยู่ตรงข้ามเดอะมอลล์บางเคย
บางเคย Happy Land Center ไปจองตัวได้ที่นั่นครับหรือเข้าไปในเพจก็ได้ชื่อร้านว่า
อ๋อ
Black Box Ticket
อ๋อครับผมครับผม
อ่า อ่า
ทีนี้กลับมาที่เขาซูนกันต่อครับผม
ก็สู้ต่อต่อครับผม
เบรกที่แรกเราได้ทิ้งท้ายไปเรื่องราวของเขาซูนในจุดกำเนิดของเขาซูนว่าเริ่มต้นจากการขุดพบแร่วุนเฟรมเมื่อปี2512เปิดเขาซูน
ครับผม
นะครับหลังจากนั้นก็มีการทำแร่ทำไรจนว่าเศรษฐกิจเฟื่องฟูทำให้ลาดฐานพอลาดจะว่างนี่
เจริญ
จังหวัดนครทางจังหวัด
ครับ
นะครับมีอิทธิพลของการเงินจากเขาซูน
ถูกต้องครับผม
เจริญ แล้วครับพอหลังจากนั้นสักประมาณปี2
สวัสดี24อย่าง 25
1 1 1 1 8 1 9หลังจากเหตุการณ์6
ครับผม
ตุลา
ครับว่าถูกต้องใช่
ก็เข้าซูนก็กลายเป็นจากแร่
ครับ
กลายเป็นเรื่องการเมืองเข้ามาด้วย
ถูกต้องไปพัวพันแล้วก็ทำให้เขาสู้โทษสั่งปิดไปในจุดในปี 24ครับ
ครับ เมื่อปี 24 ครับผมหลังจากปี24จนนู้นประมาณหลังจากปี25นะเพราะ 24 25เนี่ยเป็นช่วงเราเปลี่ยนผ่าน
ครับ ครับผม จริงๆถ้าครบรอบคือจริงๆนะปีกาข้องเมื่อปี2524วันเนี้ยช่วงเวลาเนี้ยครับ
ครับ
เป็นช่วงที่เขาสั่งปิดเมื่อ20พฤศจิกาเมื่อปี 2004 ถ้าครบรอบก็คือ50ปีพอดีเลยนี่นะ 50 ปีเลยอย่าง
ปี 24 ครับ ครับครับ 50 ปีพอดีนะ
พอดีพอดีเลยครับผม
ครับผมครึ่งร้อย
ก็ใช่
ครึ่งร้อยปี
ก็เลยมีเรื่องราวที่เปลี่ยนผ่านมาพอสมควรปัจจุบันจากยุคที่คิดว่าเป็นยุคที่มิกซันยี่
ครับ ครับ จาก คนไม่หันขึ้นหัวตึงเขาสู้เนี่ยคนกลัว
อ่า คนกลัวใช่ครับผม
คือไปแต่สู้น่ะใช่ไหม
ถูกต้องถึงปล่อยปัจจุบันเนี่ย
กลายเป็นใครคนยักษ์ไป
ก็ ถูกต้องเพราะปัจจุบันเนี่ยกลายมาเป็น คนรู้จักเพราะว่าผ่านโซเชียลผ่าน
อ่า
จาก Facebook ต่างๆที่รับรู้กันได้นะครับก็เลยมีรายการต่างๆเข้าไปทำให้รู้สึกว่าเขาสู้กลายเป็นที่ท่องเที่ยวแต่เบื้องล่างเบื้องลึกก็คือเคยเป็นเมืองมาก่อนเป็นเมืองเก่าที่ถูกทิ้งร้าง
ครับครับ ครับ ครับ ครับ
นะครับปัจจุบันก็
มาถึงยุคปัจจุบันทีนี้ว่า
ครับ
บรรยากาศ เข้าสู้ในยุคปัจจุบัน จากที่เราได้เล่งเรื่องยุคเริ่มต้นมาแล้วเนี่ยมายุคปัจจุบันเนี่ยเป็นสถานที่ท่องเที่ยว
ครับผม ครับ ท่องเที่ยวครับ
นะครับผมข้างบนเนี่ยเราทำเป็น
ตอนนี้ขบวนเนี่ยจริงๆในข้องเขาสู้นี่ขบวนเนี่ยเป็นพื้นที่ของกรมป่าไม้นะครับอาจจะได้ตอนนี้ก็คือกรมป่าไม้ก็รวมกับชุมชน
ครับครับ ครับ
ให้บริหารจัดการกันเป็นส่วนหนึ่งนะครับแต่ก็ได้แก่กางเต็นท์นะครับแล้วก็มีห้องน้องน้ำให้กับพี่น้องที่ขึ้นเดินไปขึ้นไปเที่ยวไปไหลมอก
อ๋อครับ ครับครับ คนนี้เขาสามารถขึ้นไปนอนได้ตอนนี้
ขึ้นไปนอนได้ก็ไปพักกางเต็นท์ได้มีให้ชาวก้องจากชาวบ้านนะครับที่ได้รับ กรมป่าไม้ดูแลอนุญาตครับผม
อนุญาต จากกรมป่าไม้
ส่วนที่ไม่ด้านหลังก็มีนะ
ครับครับ
1 กิโลแรถึง3 กิโลเป็นที่พื้นที่ของส่วนตัว
ถ้าภาคเหนือก็เรียกตีนภูบ้านเราตีนเข้า
ที่พูดใช่ครับผมก็จะมีเป็นรีสอร์ทที่เกิดขึ้นอยู่หลายรีสอร์ททั้งสองข้างทางเลย
อ๋อครับผม ครับครับ
นะครับมีห้องพักมีห้องแอร์มี
แต่รีสอร์ทเนี่ยไม่ได้ทำลายธรรมชาติ
ไม่ใช่ครับเพราะว่าเป็นพื้นที่ส่วนตัว
ให้กลมกลืนกับธรรมชาติ
ใช่เขาอยู่เป็นพื้นที่ที่เขาได้รับเป็นพื้นที่ไม่ใช่ของกรมป่าไม้
อ๋อ อืม ครับครับ
มันเป็นพื้นที่ของส่วนตัวเอกชนครับผม
พื้นที่เอกชน ครับได้รับอนุญาตได้ทำมาหากินจาก
ได้รับอนุญาตครับ ถูกต้อง
กรมที่ดินกรมป่าไม้ทุกตอง
ถูกต้องครับผมอาจจะมีตั้งแต่ตีนพูดเลยก็ว่าได้
ครับ ครับครับ
ขึ้นไป1 กิโล2 กิโลพอหลังจากข้าปลาส่วนก็เป็นเขตของกรมป่าไม้เข้าไปนะครับ
อ๋อครับผมนี่คือบรรยากาศของการกางเต็นท์ในบนยอดเข้าซุน
ครับ ครับผม
ถ้าใครไปนอนนี่ตอนนี้เนี่ย
นี่ทะเลหมอกจะเป็นอย่างนี้เลยเมื่อดีเราที่เราเห็นเนี่ยคือนี่เป็นทะเลหมอกของที่
ทะเลหมอกนะครับ ช่วงป่าได้นะนี่
นี่จะเป็นช่วงประมาณตั้งแต่6 โมงเช้าถึง10 โมงนี่จะมีตลอดเวลาเลย
อ๋อ
ไม่ต้องไปเช้ากับเพราะว่าของสู้นี่มันเป็นเถือกเดียวกับนครศรีธรรมราช
ครับ
มันต้อง
เขาล่วงไหม
เขาล่วงต่อจากเขาล่วงทีนี้ดวงอาทิตย์กว่าจะพ้นเขาล่วงมันถึงเขาสู้นี่มันกว่าจะแซงอาทิตย์มาเนี่ยหมอกจะอยู่ยาว
ครับ อ๋อ
ฉะนั้นก็จะมีเนี่ยอย่างเนี้ยครับคนจะไปชมหมอกแล้วก็หมอกจะมี360เป็น300เป็นวงกลมได้เลยครับ
อ่า อ๋อ 360 องศาเลย
เพราะว่าก็สู้ องศาเลยครับเป็นทีเดียว
เลยได้รอบทิศทาง
ด้านทิศทางครับไปยื่นเป็นยอดก็สู้นี่จะมองในวงกลมเป็นรอบทิศทางเลยนี่คือข้อดีของข้อสู้เนี่ยเป็นมีข้อดีตรงนี้ครับ
ครับ นี่คือผืนรับบนยศเขา
ครับ บนรับอยู่ประมาณสัก3 รายเกือบ4 รายนะครับประมาณนี้ครับ
เฉพาะผืนรับบนยศเขานะ
ครับนี่ที่เห็นภาพนี้ก็ประมาณนั้นรอบนี้ก็เป็นรอบเป็นภูเขาเลยครับเป็นหมอกทั้งหมดเลยตามที่ภาพที่เห็นนี้ครับ
ครับ อ๋อ
ครับแต่นี้ก็จริงในโอกาสครบ50 ปีนี่ก็มีข่าวดีมาบอกอย่างหนึ่งกันว่าเขาจะสร้าง
ครับครับ
รูปปั้นโบตันคลายขนาดใหญ่ที่สุด
อ๋อ
ในโลกนะเขาบอก
ครับครับ
หน้าตักอยู่ที่ประมาณ
เดี๋ยวนิดหนึ่งว่า
50 ครับ
พอท่านคลายกับเข้าซูนเนี่ยแยกกันไม่ออก
ถูกต้องครับผม
เพราะว่า พอท่านคลายวัดพอท่านคลายนี้วัด
วัดส่วนวัดเกาส่วนขั้นแต่ว่าวัดเจดีครับว่าวัดจากวัดตาน้อย
ส่วนขั้นกับวัดเจดีย์สองวัดแต่สองวัดนี้ก็อยู่กันไม่ใหญ่ห่างกัน
ไม่ไกลถูกต้องครับ
ถึงจากวัดเนี้ยมาเข้าสู้นี่มันห่างกันมันอยู่ตำบลเดียวกันใช่ไหม
ประมาณอยู่ประมาณ10 กิโล
อ๋อตำบลเดียวกัน
ครับมาจากจันดีแล้วก็มาชะว่างอยู่อำเภอเดียวกันแต่ก็คนละตำบลกัน
อ่าครับ ครับครับครับ
อันนู้นอยู่ติดจันดี
แต่ว่าคนพื้นที่คนพื้นถิ่น
อันนี้ติดไม้เรียง ครับ
นะครับก็ส่วนใหญ่ก็เป็นลูกหลานพอทันคลาย
ครับผม
และก็เป็นคนที่ รู้เรื่องเขาสู้กันมาเพราะฉะนั้นนี่กันไม่ออก
ถูกต้องครับ ใช่ครับผม
แยกกันไม่ได้
ครับ
ระหว่างพอทันคลายกับในเขตเขาสู้ตรงนั้น
ถูกต้องครับ
เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเรื่องของการสร้างพอทันคลาย
วันนี้พอดีทางวัดธาตุน้อยโดยเจ้าอาวาสนะครับเห็นเขาดำเนินการในขั้นตอนในการข้ออนุญาตพื้นที่กรมป่าไม้ในการจัดสร้างรูปปั้นขนาดใหญ่นะครับตามรูปนี้นะครับนี่คือแบบจำลองประมาณหน้าตักกว้าง59 9 เมตร
อ๋อ ครับครับ โอ้ อ๋อ ครับ โอ้ ชายเข้าสู้นี่นะ
ผมไม่แน่ใจว่าพอดีทางจังหวัดเขาจะใส่ในรูป กราฟิกมาพิดไหมแต่นะครับที่ยิ่งใจซ้อสู้โยยักรันนะครับครับเดี๋ยวจะไปดูข้อมูลอีกทีหนึ่งแต่ว่าวินภาพที่ทำมาก็ไม่ได้แก้ไขบางที
อ๋อ อ๋อครับครับครับ อ๋อครับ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 
ทีนี้ก็สามารถที่จะ เข้าไป เป็นสะพานบุญใครจะไปชมก่อสร้างนะครับ
อ่าจะ ก็ไปทำบุญกันได้ที่วัด
ก็ได้แต่เดี๋ยวจะขึ้นหน้าจอให้ครับ
ที่วัดธาตุน้อยเลยนะ
ที่วัดแต่นั้นเลยครับเดี๋ยววันนี้ผมจะฝาก
อ๋อ จะสร้างพอตันคลายองค์กี่หน้าตักเท่าไหร่
หน้าตักกว้าง59 เมตร
ที่เห็นวันเดียวนะ
ครับผมจะสู้ 69 ใหญ่มากครับใหญ่มากตามรูป
หุ้งโอ้ สูง 69 เมตร
69 เมตรตามที่แบบออกมานะครับแต่นี้ยังไม่ได้ก็ดึงก่อสร้างแต่รับการตอนนี้ก็สักใครบริจาคก็สามารถ
เข้าติดตั้งบ่อตันคลายกับเขาสู้นี่อยู่ใกล้กันไหมห่างกันเท่าไหร่อ๋อ
อยู่เข้าเดียวกันครับแต่ว่าพอขึ้นจาก ปากทางขึ้นนะครับขึ้นมาประมาณสัก3
ครับ
กิโล
ครับ
ก็จะเจอเนินเข้าลงเนี้ยที่เห็นในภาพไปเดียวแล้วก็ตรงขึ้นไปอีกประมาณสัก2
อ๋อ
กิโลก็เป็นสุดยอดเลยตะกี้
อ๋อก็
อันนี้นี่ก็อยู่ที่กม
ทางขึ้น
ทางขึ้น
ทางขึ้นจะเข้าสู้
อันนี้คืออยู่ระหว่างเข้าคือก็กิโลเมตรที่ 3ที่เขาจะจัดสร้างที่นี้ครับกมที่3หลังจากนั้นก็ต่อไปอีกสัก2
ครับครับ
กิโลต่อจากนี้เนินขึ้นไป
ก็ ขึ้นยอดเข้าสู้เลย
จนเขาสุดครับผมครับผม
อ๋อครับครับครับ
ครับสมาธิจะเข้าไปรวมทำบุญได้ครับที่ เดี๋ยวจะมีบัญชีขึ้นหน้าก็วัดโดยตรงนะครับผมมาเป็นเกเป็นตัว
ครับครับ เป็นสะพานบุญเป็นสะพานบุญ
นี่ครับ นี่เป็นทุนการก่อสร้างของพ่อตันไข่วาจาซิตครับ
ครับครับครับ
ของพระครูถาวรพิสุทธิ์เป็นเจ้าวัดวัดถาดน้อยครับปัจจุบันครับอันนี้เราเป็นใครจะ
อ่า ครับครับใครต้อง ทำบุญก็ไปเข้าวัดเลย
ครับมาผมเป็นแกมากาบอกเสียงผมเป็นแกสบอกเสียงอย่างเดียวครับ
เป็นเราเป็นทำหน้าที่เป็นสะพานบุญ เอาละครับพี่น้องครับ
ครับ
นี่คือเรื่องราวของความเชื่อความศรัทธานะครับเทวดาเมืองคอนอยู่แล้วพอท่านคลายเพราะฉะนั้นเนี่ย
เทระกรถูกต้องครับผมใช่
เรื่องของเขาซูน นะครับวันนี้ คุณยุทธรฤทธิ์ได้มาบอกเล่าในฐานะลูกเขาซูนตั้งแต่เกิดเพราะคุณพ่อคุณแม่ก็เป็นคนที่ เกิดอยู่ที่นั่นเกิดอยู่ที่ตีนเขาซูนที่หมายเรียงคุณยุทธรฤทธิ์ก็อยู่ที่นั่นเพราะฉะนั้นเนี่ยคนพื้นที่รู้ดีที่สุดว่าเกิดอะไรขึ้นที่มาไอ้ไรอยู่บนปลือเพราะฉะนั้นถ้าวันนี้นะถ้าพี่น้องต้องการไป เที่ยวเขาซูนไปเลยทะเลเลมอกที่เขาซูนแต่ว่าต้องการไปนอนที่นั่นเนี่ย นะครับบรรยากาศของที่พักที่อยู่ที่กินนี่พันพื้นมั้ง
ครับโอตอนนี้การเปลี่ยนแปลงของชุมชนเปลี่ยนไปเยอะนะครับเพราะว่ามีรีสอร์ทเพิ่มขึ้นมากเลยนะครับ
ครับ ครับ
ตั้งแต่ปากทางขึ้นนะครับ
ครับ
แล้วก็มีรีสอร์ทอย่างเช่นของ เมทัลรีสอร์ทเข้าไป search ในอินเทอร์เน็ตได้นะครับเป็นเพจของเขา
อ๋อ
เขาซูน รีสอร์ทมีเยอะเลยรอบราย ตั้งแต่ปากทางขึ้นเนี่ยจะมีมากหรือเข้าไปดูในเพจคิดถึงเขาซูนผมจะเรียงรอยไว้เลยว่าที่พักมีตรงไหนมั้ง
อ๋อ ครับครับ
นะครับมีสบายมีแต่ห้องแอร์ห้องพัดลม ดีขึ้นกับการพัฒนาชุมชนก็คือ
ครับ
จากที่ตัดแต่ยางแต่ตอนนี้ก็คือมาทำห้องพัก
ครับ มีเรื่องรายได้ของการท่องเที่ยว
ถูกต้องมาเข้ามาเกี่ยวข้องครับในส่วนนี้
ครับ เพราะฉะนั้นพี่น้องครับ ไทยเที่ยวไทยหรือว่าในช่วงวิกฤตโรคระบาดโควิดนะตอนนี้เราไปเที่ยวอื่นก็กลัวนะครับคุณเป็นห่วง
ครับผม
นะครับกลัวว่ามีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องโรคภัยไข้เจ็บอะไรต่างๆเที่ยวบ้านเราแล้วไปเล่ว่า ทะเลหมอกเหล่หมอกบนเขาซูนนะครับ มีความสวยงามมากน้อยขนาดไหนมันต่างกันไหมกับเหล่หมอกต่างภาคเหนือหรือภาคอีสานแต่ที่สำคัญพี่น้องครับ พี่น้องที่อยู่เคเคลี นะครับ โดดน้ำเลอยู่บ่อยๆ ขึ้นไปเขาทุ่นอย่าแต่โดดเหล่คลื่นเหล่หมอกนะครับ
เลยมองเลยครับ <laughs> ไม่ได้นะไม่ได้ไม่ได้
ไอ้ลุงมาเลือดแต่เจอไม่ได้
ครับ วันนี้ก็จะ
<laughs> อันนี้เป็นบุกนั่งลุง
ครับ ก็เดี๋ยวจะมีน้องๆก็ขึ้นหน้ามินคันเข้าไปดูกันหน่อยว่าในเมืองก็ติดปิดมาเกือบ
อ๋อ
มาเกือบ
ใช่เรามีคลิป
มีคลิปเกือบมา10 ปีที่ไม่ค่อยได้เปิดให้ใครดูนะครับในเมืองนี้ก็ไม่มีคนสำรวจมีผีก็ไปเดินป่าแล้วก็สำรวจ
ครับ ครับ ครับ
เส้นทางมาให้พอดูหาดูว่าข้างในมัน
อ๋อ
การทำเมืองมือมันเป็นแบบไหนครับนายกนะนั่นกำลัง
โอ้ มีคลิปนะครับที่ มีพี่น้องนะครับ
ครับ
ที่ไปถ่ายจากในลุ่มเมืองเนี่ยในถ้ำเนี่ยก็ทำเมืองเนี่ย
ครับผม ครับ
ว่าเป็นผันพลือให้พี่น้องไปติดตาม
ครับ เดินไปเดินติดตามนะ
พี่เชิญพี่น้องแหลกคลิปการสำรวจ การทำเมืองในเขาทุ่นเมื่อ50 ปีที่แล้วครับเรียนเชิญครับ
ครับตอนนี้เราอยู่ภายใน อุโมงค์ นะครับหลุมแรกของเขาศูนย์นั่นก็คือ อุโมงค์นายกรีดนะครับ นะฮะอันนี้เราเข้ามาอยู่ในห้องโถงห้องที่1นะครับเราก็จะได้เห็นเป็นลักษณะของการเจาะ นะครับเป็นอุโมงค์เป็นหลุมแร่ลงมาเห็นไหมฮะ นะฮะนั่นคือจากด้านบน เจาะลงมาด้านบนแบบนั้น นะครับแล้วก็ ขยายนะครับเมื่อเจอสายแร่นะครับก็จะเป็นลักษณะห้องโถงใหญ่แบบนี้นะครับ ห้องโถงแรกนี้จะมีลักษณะพิเศษนะฮะตรงที่ประติมากรรมนะครับ ทางธรรมชาตินะฮะหลังจากที่เขาแกะสลักแล้วตรงนี้ก็จะสังเกตเห็นว่าเป็นเหมือนลักษณะของ เสือหมอบ นะครับเป็นเสือหมอบอยู่นะฮะ เมื่อเสร็จจากห้องโถงที่1นะครับ ตรงนี้จะมี2ห้องโถงนะฮะ เราก็จะไปอีกห้องโถงหนึ่งนะครับนั่นก็คือเป็นห้องโถงที่2นะครับเดี๋ยวเราเดินไปดูกันนะครับ ไปครับเดินไปดูห้องโถงที่2กัน ก็ฝนตกเมื่อวานนะครับวันนี้ก็อาจจะเปียกและก็อาจจะลื่นนิดหนึ่งนะฮะ ตอนนี้เรากำลังจะเข้าสู่ห้องโถงที่2เห็นไหมฮะความงดงามของธรรมชาติ แสงพระอาทิตย์สาดเข้ามาในห้องโถงที่2ห้องโถงสีทองนะครับเมื่อ ตะวันนะครับได้สาดแสงลงมานะครับแสงพระอาทิตย์นี่ฮะ นี่ พวกเราเดินล่วงหน้ามาก่อนก็นั่งนะครับชมบรรยากาศอยู่นะฮะ เห็นไหมฮะ
นี่นะตำนานโรยโรยโคโจเตเรนั่นเกโรย
ห้องโถงที่2นี้ถือว่าเป็นห้องโถงที่ใหญ่มากนะครับนะฮะเป็นห้องโถงที่ใหญ่มากนะครับ ต่างคนต่าง เจาะลงมานะครับ เป็นหลุมแร่ แล้วก็ พอมาเจอสายแร่ก็จะเจาะเป็นในแนวนอนนะครับก็จะเป็น ลักษณะของคำว่าอุโมงค์ เห็นไหมฮะ
ครับพี่น้องครับนั่นคือบรรยากาศของ การขุดแร่นะครับที่เขาซูนเป็นภาพเขานี่ขุดมือใช่ไหม
อันนี้เป็นเมืองที่ทำมือครับเมืองทำมือครับนี่เป็นลุ่มแร่ของเขาซุนเลยครับชื่อว่าลุ่มนายกรีด
เป็นเมืองอะไรที่ทำเมืองเลย อ๋อ เหรอ
คนที่ค้นพบแร่บนเขาซุนคนแรก
คือนายกรีด
ลุ่มนนเลยแกลุ่มนี้ก็เรียกว่าลุ่มนายกรีด
อ๋อ
เป็นลุ่มแรกแล้วก็เป็นลุ่มที่พีก็ประยุนเป็นคนที่ไปเดินสำรวจ
ครับ ครับ
แล้วก็เพื่อจะเปิดเป็นเส้นทางท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ให้กับ
ครับ อ๋อ
พี่น้องได้ไปเที่ยวกันนะครับ
ครับครับที่เราเห็นรูปที่เขาคนทำเมืองสมัยก่อนเลยแกสลักหินเอาไว้เหมือนเป็นเสื้อมอบเลย
ครับผม ใช่ตะกี้ก็เป็นรูปเลยแต่จินตนาการแต่มีความสวยครับมีความสวยงามมันจะมีอยู่เจาะทางด้านบนเมืองมีเมืองเจาะบนกับเมืองเจาะข้างเลยครับมาชนกับข้างในก็จะเป็นเหมือนกับเนี่ยครับเจอนักท่องเที่ยวที่ไปกับนี่ขอบคุณผีประยูนอารามเรื่องนะครับที่อนุญาตเอานำรูปมาเผยแพร่นะครับ
อ่าครับครับ ครับ ครับครับ อ๋อให้เราได้เผยแพร่ และทราบข่าวเมื่อใจคุยกันนอกรอบว่าได้มีรูปที่ได้รับ จากการท่องเที่ยว
ใช่ครับผม
รูปอันซีนเลยใช่ไหม
รูปอันซีนพวกนี้ในรูปในกลุ่มนี้ครับจะเป็นรูป
ครับ
ในกลุ่มนี้ถึงซึ่งเป็นคุณหมอเข้าไปถ่ายพี่เขาพาไปคุณหมอไปถ่ายรูปแล้วก็เป็นใน Unseen Thailand ใน66ภาพนะครับที่ได้ลงในนิตยสารน่าจะได้ลงนิตยสารด้วยคิดว่า แล้วก็แต่ตอนนี้ก็ไปเผยแพร่ตามนิทรรศการต่างๆเป็น
อ๋อ
Unseen Thailand
อ๋อ ครับผม
นะครับเนี่ยเป็นรูป Unseen Thailand บอกนี่ครับปกรูปนี้
นี่รวมในเมืองที่เขาซุนนะ
ในเมืองแต่ดีครับในเมืองว่าแซงมันโดยธรรมชาติ
แซงมาลงจาก
นะแซง
รูที่เขาขุดไหมนี่ขุดมือนะไหมสมัยก่อนนะ
ค่ะรูปคุดมือครับนี่เป็นรูปที่คุดมือต่างเพลเลยสมัยครับ
ขุดมือหาเหรียญสมัยก่อนนะ
ค่ะในเมืองคอนครับผม
ครับพี่น้องครับนอกเหนือจาก
ครับ นี่รูปนี้ครับเป็นนี้ได้รับเนี่ยรูปนี้นึ่งคัดเลือกครับเป็นรูปนี้ครับ
อ๋อรูปนี้จะมา
ที่ได้คัดเลือกให้เป็นหนึ่งในภาพ66ภาพของ Unseen Thailand ของปีนี้เลยครับ
อ๋อครับผม
ครับผมอาจจะอยู่ในวารสารด้วยครับลองติดตามดูนะครับ
อ๋อ ครับผมครับผมพี่น้องครับ ไปเที่ยวเขาซูนนอกเหนือจากไปแลทะเลหมอกแล้ว
ครับ
นะครับเราได้ไปแลบรรยากาศของการทำเมืองสมัยก่อนด้วยโดยมีทีมนำเข้าไปในลุ่มเมืองด้วย
ถูกต้อง ถูกต้องครับผม ครับมีชมรมของกอซุนคนรักกอซุนก็เป็นคนนำทางให้ครับเพื่อความปลอดภัยนะครับ
อ๋อ ครับผมครับผม
มันอันตรายอยู่ข้างในครับ
ครับผมพี่น้องครับวันนี้ ฐานี้นะครับ ต้องขอขอบคุณคุณยุทธฤทธิ์นะครับที่มาเล่าเรื่องราวความเป็นเขาซูนตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันให้หมู่เราได้ร่วมมุงกันได้รับรู้กันไปพอคราวๆนะครับรายการเดินต่อวันนี้นะครับผมนาล่วงราเชนขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับชมขอบคุณผู้ร่วมสนับสนุนนะครับพี่น้องครับผลิตภัณฑ์ MGL ดูแลบำรุงพืชบำรุงดินบำรุงสัตว์นะครับให้ทำให้ชีวิตของพี่น้องเกษตรกรดีขึ้นอย่างแน่นอนถ้าพี่น้องไว้วางใจครับ MGL แล้วก็โซลาร์เซลล์นะครับสปอตไลท์โซลาร์เซลล์ ที่จะให้แสงสว่างโดยไม่ต้องเพิ่มมีค่าเช่าเป็นรายเดือนจากค่าไฟเพราะเราใช้พลังงานแสงอาทิตย์นะครับพี่น้องครับแล้วก็จะมียาสีฟัน สมุนไพรจากถั่วแระนะครับพี่น้องครับสำคัญนะครับพี่น้องครับก็บอกว่าหน้าต่างของการมีปฏิสัมพันธ์กับคนอื่นบุคคลที่สองที่สามที่สี่กันแหละแต่คือการพูดจะต้องไปทาง มีวาจาที่ดีแล้วก็มีกลิ่นปากที่ดีด้วยนะ <laughs> มีไรฟันที่สวยงามไว้วางใจครับยาสีฟันสมุนไพรถั่วแระนะครับวันนี้ขอบคุณคุณยุทธฤทธิ์อีกครั้งหนึ่งนะครับที่มาร่วมรายการกับผมครับผม
ครับผมครับผมครับสวัสดีครับสวัสดีครับผม
ครับผมและก็ ครับผมนะครับและก็ลาพี่น้องพร้อมกันเลยครับผมพบกับรายการเดอะสตอกับผมนาล่วงราเชนกิ่งทองที่ช่องโจใต้ที่สำคัญความบันเทิงสาระต่างๆครบครันทุกวินาทีตอบโจทย์ให้หัวใจพี่น้องได้อย่างแน่นอนถ้าพี่น้องไว้วางใจครับ IPM นะครับจันส้ม IPM และ CZ นะครับผมวันนี้ว่ากลับลาก่อนสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
เพราะกูรักมึง จึงได้ถามทุกวัน ไปไหนมามั่งเข้าใจกันนะชมจู ไม่อยากห่างไกล สาวเฮอบอกให้รู้ สาใจ จังหูอยากจะอยู่เคียงคู่มึง ตั้งแต่แรกเจอ พบเธอเราเริ่มคบหา ประถมมัธยมมาต่อปริญญา ปีหนึ่ง เธอบอกให้รอขอเรียนต่อด้วยรักคิดถึงโบกมือลาหวานซึ้งนอนรำพึงถึงแฟนเหมือนดังฟ้าผ่า เตียงที่นอนมันพัง เธอนอกใจฉันเสียงดังสนั่นหวั่นไหว ไม่ทันเรียนจบ มหาลัย สัญญาหัวใจ ไม่มีราคา เพราะกูรักมึง จึงได้เห็นเต็มตา ฉากรักมายา นอนแก่พาร้อยเกิน สลบสลายข้าอกกูตกใจเดิน ภายร่างยับเยินเดินไม่ตรงกูหลงทาง เหมือนดังฟ้าผ่า เตียงที่นอนมันพัง เธอนอกใจฉันเสียงดังสนั่นหวั่นไหว ไม่ทันเรียนจบ มหาลัย สัญญาหัวใจ ไม่มีราคา ดังคลื่นเกลียวสัตว์ ลมรักปักใจสลายกูรักมึงมากมายสุดบรรยายนะน้องนา จริงใจซื่อสัตย์รักที่ขาดประหัตประหารเหมือนนิยายบานบานทรมานไม่สมหวัง จริงใจซื่อสัตย์รักที่ขาดประหัตประหารเหมือนนิยายบานบานทรมานที่กูรักมึง